สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกท่านนะคะ มาดูว่าผักอะไรนะคะที่สามารถทนต่อฝนได้แล้วก็ทนต่อทุกสภาพอากาศได้ดีค่ะ จิงจูฉ่ายนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ แตกยอดสวยมากๆเลยนะคะ ทนต่อทุกสภาพอากาศได้ดีค่ะ เป็นผักที่มีประโยชน์นะคะ นิยมทานสดนะคะ ปั่นเป็นน้ำผักน้ำผลไม้ค่ะ ผักบุ้งนะคะ แตกยอดสวยมากๆเลยค่ะ ทานสดอร่อยมากๆนะคะ หรือว่าจะนำไปผัดค่ะ หรือว่าทำแกงส้มก็ได้นะคะ สามารถทำอาหารได้หลากหลายเมนูเลยค่ะ โหระพานะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ทนต่อทุกสภาพอากาศได้ดีนะคะ ผักแพรวค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ ทานกับเมนูยำนะคะ เมนูลาบค่ะ ผักเมี่ยงปลาเผานะคะ มะเขือเปราะค่ะ ปลูกได้ทุกสภาพอากาศเลยนะคะ ทนร้อนได้ดีค่ะ พริกนะคะ พริกเป็นผักที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ คะน้าใบหยิกค่ะ หรือว่าผักเคลนะคะ เด็ดใบนะคะ ไปปั่นนะคะ หรือว่าทำสลัดผักค่ะ อร่อยมากๆนะคะ ส่วนมากจะนิยมทานสดนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือคะน้าค่ะ คะน้าโดนฝนนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ฤดูฝนนะคะ ก็จะมีศัตรูบ้างนะคะ เช่นหอยทากค่ะ นี่คือรอยหอยทากที่กัดนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าเราเห็นเราก็เก็บหอยทากไปปล่อยที่อื่นนะคะ ให้ไกลจากแปลงผักค่ะ ต้นใหญ่ๆเลยนะคะ ใบบัวบกค่ะ ใบบัวบกก็อร่อยนะคะ มีประโยชน์ค่ะ ทานกับเมนูลาบได้อร่อยมากๆเลยนะคะ หรือว่าจะทานกับส้มตำก็ได้ค่ะ หรือว่าทำเป็นน้ำใบบัวบกนะคะ มีสรรพคุณมากมายค่ะ ต้นแมงลักนะคะ ใบแมงลักค่ะ ต้นกะเพรานะคะ สวยมากๆเลยค่ะ เป็นผักที่ทนนะคะ มีอายุนานหลายเดือนเลยค่ะ ทนต่อทุกสภาพอากาศนะคะ สามารถปลูกได้ทั้งฤดูร้อน ฤดูฝน หรือว่าฤดูหนาวค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ